ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยจะมีฝนตกค่อนข้างที่จะชุกทำให้กล้วยเนี่ยติดเชื้อราได้ง่าย ก็คือจะติดโรคกล้วยตายพาย จะมีลักษณะใบเหลืองปลูกแล้วไม่มีการเจริญเติบโต แล้วก็ไม่ได้ผลผลิต เป็นสาเหตุที่จะนำเชื้อไปติดกล้วยที่เรามีอยู่ในสวนอยู่แล้ว เพราะว่าเชื้อตัวนี้จะอาศัยอยู่ในดินได้เป็นเวลานาน ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการขุดหน่อกล้วยในช่วงฤดูฝนหรือช่วงเข้าพรรษาเพื่อไม่ให้ติดโรคสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเตรียมยากันเชื้อราตัวนี้เราจะใช้ปูนแดงกับน้ำส้มควันไม้ ปูนแดงเนี่ยเราจะใช้ 2 ช้อนใส่น้ำส้มควันไม้เข้าไป ตอนแรกเราจะใส่ 2 ช้อนก่อน จากนั้นก็ใช้ช้อนนะครับคนให้ละลายเข้ากันก่อน ถ้าเกิดยังเหนืดเกินไปนะครับให้เราเติมน้ำส้มควันไม้ทีละน้อยเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับเราก็จะไปขุดหน่อกล้วยได้เลยนะครับสำหรับวิธีการเลือกหน่อกล้วยที่จะขุดไปปลูกจะต้องมีใบนะครับใบเริ่มกลางแล้วประมาณ 2-3 ใบก็สามารถขุดไปได้ เราจะเรียกว่าใบดาบวิธีการขุดนะครับเราก็ใช้เสียมเนี่ยขุดรอบๆก่อน แล้วก็เราจะดูบริเวณที่เขาแยกออกมาจากต้นแม่ บริเวณนี้ควรจะสับแค่ครั้งเดียวให้เขาหลุดออกมาหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องทายากันเชื้อราที่ต้นแม่ด้วย ทาแล้วปล่อยให้แห้งนะครับโดยยังไม่ต้องกลบดิน ส่วนหน่อที่ได้มานะครับก่อนที่เราจะนำไปปลูก เราจะตัดรากออกให้หมด หลังจากที่เราตัดรากเราต้องทาน้ำยากันเชื้อราให้ทั่ว จากนั้นเราก็จะปล่อยไว้ให้เขาแห้งโดยไม่ให้โดนแดด เราจะใช้เวลาประมาณ 30 นาที ก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้ เทคนิคนี้นะครับสามารถที่จะใช้กับกล้วยได้ทุกสายพันธุ์ ถ้าเกิดท่านจะปลูกกล้วยในฤดูฝน ท่านควรจะใส่ใจในเรื่องของเชื้อรา ถ้าเกิดเราไม่มีการป้องกันเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายในระยะยาว เทคนิคการขุดหน่อกล้วยในฤดูฝนเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ